โอเค น่าจะได้ บ้าเฮ้ยชิบหายละ ชิบหายละ นิ่งก่อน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 แป๊บนึงมันหลุดเลย มันหลุดเลย ชิบหายแล้วทีนี้ รันสิครับโอ้โหจะรออะไรล่ะรออะไรล่ะไป ออกไป จากนั้นวิ่ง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 ไปเลยอย่ารีรออย่ารีรอจังหวะนี้เขาไม่ซ่อนแล้วเขาไม่ซ่อนแล้วไปวิ่งตรงข้างหน้าตรงข้างหน้าหน้าตรงหน้าตรงหลังตรงครับยืดอกหน่อยพึ่งไปไปไปขวาไล่ซ้ายดีขวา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 อย่างนั้นตรงไปครับตรงไปตรงไปยังไงขวาขวาขวายาวขวายาวตรงนี้ไปได้ไปมันมาตรงไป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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มุดไปครับมุดไปมุดไป มุดมุดจังหวะดีจังหวะดีโอเคลงตรงนี้ลงตรงนี้จากนั้นขวาขวาขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายขวาไปไม่ได้ขวาซ้ายไปไม่ได้ สวัสดีครับคุณฟิวสวัสดีครับ มาได้จังหวะพอดีเลย โอเคเอาหินนี่ออกก่อนขอไม้ขีดเป็นรางวัลหน่อยไม้ขีด <coughs> ออกแป๊บหนึ่งเช็คลูกก่อน เปิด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  เกิดตรงไปครับตรงไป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 ตรงอย่าติดอย่าติดหินขวาซ้ายซ้ายดีไปไปไปตรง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 อย่างเดียวตรงอย่างเดียวไปไปไปหือตรงขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปตรงไหนแล้วมาตรงนี้สิหือเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวจากนั้นขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่ไปนี่ขึ้นได้ขึ้นนี่ไปได้ขึ้นนี่ไปได้หือไปครับวิ่งวิ่งอย่าหยุดวิ่งแบบพี่ตูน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 ไปจืบปะหือ yes
Another doctor in London.
ไม่
I will not.